สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ พฤษภา วันนี้วันอะไรอังคารหรือพุธนะ วันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภา สองห้าหกสาม นะครับ หลังจากที่ DK บางบอนนี่มาซ้อมที่ คลังน้ำมันสองเที่ยว วันนี้ก็เลยมาที่ หาด แหลมหลวงนะครับ ก็เลยเอาวิวมาฝากท่านสมาชิกนะครับ เห็นไหมครับ เป็น หาดทรายหาดแรก ของภาคใต้นะครับ หาดทรายหาดแรกของภาคใต้ ตอนนี้ก็กำลังให้น้ำนกเดี๋ยวจะรีบปล่อยนะครับ ก็เลยนำภาพวิวทิวทัศน์มาฝากสมาชิก ครับ ภาพวิวสวยๆครับที่นี่ เป็นแหล่ง อะไร เป็นอุทยานที่คนสามารถมาเที่ยวมา ซื้ออาหารซื้ออะไรมา มาปิกนิกกันได้นะครับ แต่เขาไม่ให้มีร้านค้า ถ้าจะมาต้องเอาอาหารมากินกันเองใส่รถมานะครับ ตอนนี้เอกก็กำลังให้น้ำอยู่ เดี๋ยววันนี้จะปล่อยทีเดียว นะครับ ปล่อยทีเดียวพร้อมกันเลย รู้ดำรู้แดงเลยวันนี้ ระยะทางตรงนี้ ถึงกรง DK บางบอนก็ประมาณ เจ็ดสิบหก กิโลครึ่ง เจ็ดสิบหกจุดห้า กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวใกล้เวลาปล่อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบปล่อย นะครับ อากาศดี สมาชิกท่านใดที่จะเข้ากลุ่ม We Love Pigeon ก็เชิญนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า สอง สี่ เก้า ห้า นะครับ กินน้ำยัง
เรียบร้อยแล้ว
กี่โมงนาฬิกา อันนี้หกโมงสามเอ็ด
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าอ่ะ นาฬิกาที่บ้านตรงกับพัดไหมล่ะ
ตรงตรงเครื่องเอ้โทรศัพท์ผมกับพัดตรงกัน
สักอีกสักนาทีหนึ่งให้นกมันหายมึนก่อน ครับ ตอนนี้ก็มาถึงสักพักหนึ่งให้น้ำเสร็จก็ ให้นกมันหายมึนหายงงก่อน นะครับ สำหรับตัวนี้เขาไม่ให้เข้ามานะ เขาปิดหาดไม่ให้คนเข้ามาหลังจากโควิดอะ แต่เมื่อกี้ขออนุญาตเ เจ้าหน้าที่เขา คนที่เขาเฝ้าโต๊ะหาดเนี่ย ขอมาปล่อยนกอย่างเดียวบอกเราไม่ได้มานั่ง ไม่ได้มานั่งกินลมชมวิวไม่ได้มา รวมกลุ่มหรืออะไรต่างๆ นะครับ มาเพื่อปล่อยนกอย่างเดียว ตอนนี้ในเวลาประเทศไทยก็สามสิบสอง จะเอาบนก่อนหรือล่างก่อน
ต้องล่างก่อนมั้ง เรื่องบนก่อน
เอาล่างก่อนก็ได้ ครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาปล่อยเต็มทีแล้ว ให้สมาชิกได้ชมนักกีฬาหน่อย นะครับ นักกีฬาเรากินน้ำพร้อมแล้ว นะครับ มีกองเชียร์มาอยู่กันประมาณห้าตัวหกตัวเป็นฝูงเลย นะครับ เจ้าพ่อชายหาดเห็นไหมครับ สีดำสีแดงสีน้ำตาลเยอะไปหมด ครับ ชมวิวชมทะเลไปก่อนนะครับ ใกล้เวลาจะปล่อยเต็มทีแล้ว ครับตรงนี้สวยมากเดี๋ยวนกจะพุ่งออก อ้าวไปเลยนาฬิกาตอนนี้สามสิบสาม ไปแล้วครับ ออกไหมอ่าไป เนี่ย เวลาปล่อยเนี่ยขอติอย่างเนี่ย มันควรจะพุ่งไปก่อนแล้ววนแต่มันมาวนใกล้เรา
มันจะวนก่อน
อ่ามันควรจะไปวนไกลๆมาวนมาวนรอบเนี่ย
เนี่ยไม่ต้องมากอ่ะผมว่านะนกอ่ะเราปล่อยไม่ไม่ไม่นี่มันเองอ่ะ ถ้าย้ำๆแบบอาว่านะนกมันจะพุ่งหน้าไปตลอด
อืม
นี่เราปล่อยปล่อยปล่อยตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมายิงเนี่ยยาวเลยนะสามเที่ยวสี่เที่ยวนะโอ้โห ดีไม่ดีไม่รู้ว่าย้ำเนี่ยอย่างเดียวถ้าเกิดจะเอา แล้วค่อยโดด
ครับเนี่ยปล่อยไปแล้วนะครับของจริง ไม่ได้มั่วนิ่ม เห็นกันชัดๆแหลมหลวง ปล่อย หกโมงสามสิบสามนาฬิกาประเทศไทย ระยะทาง เจ็ดสิบหกจุดห้า กิโลเมตรถึงกรงเคี้ยงดีเค นะครับ จับตาดูให้ดีนะ เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จับตาดูฝูงไว้
แนว
เสี่ยเคียงปีนี้บอกลุย ที่อยู่ต้องเก่งไม่เก่งอย่าอยู่
ถูก
ไม่เก่งให้ไปให้หมด
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตั้งเป้าไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นแข่งซ้อมนี่ กะเหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอใจแล้วเขาบอก คนที่กลัวหายเนี่ยเดี๋ยวไปหายวันแข่งกันแล้วกัน ซ้อมไม่หาย
ใช่เขาไม่หาย
เดี๋ยวไปหายวันแข่ง ครับชมวิวชมวิวกันต่อ นี่ครับ นี่ที่เห็นนี่คือ ฝั่ง ครับ นอกฝั่งเออนอกฝั่งก็เป็นทะเลหมด นี่ยังอยู่นะ
ใช่ยังอยู่ยังขึ้นขึ้นขึ้นแนวป่าอยู่
ยังวนอยู่ยังวนอยู่ กลุ่มใหญ่ไปไหนล่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะวนขึ้นขึ้นอยู่
วางนี้เหรอ
ได้ออกไปทางที่นู้นละนั่นน่ะวนออกนู้น
มันมีแตกมานิดนึงเนี่ย
มีแตกอยู่ฝูงนึงน่ะฝูงเล็ก
อืมอืม เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ เสี่ยเคียงบอก ปีนี้เสี่ยสั่งลุย ชมวิวทะเลไปก่อน เก็บเกี่ยวธรรมชาติไปก่อน เนี่ยยังวนอยู่ ลมก็เป็นลม ใต้นะเนี่ยลมใต้ตรงๆเลย เนี่ยยังวนอยู่
เนี่ยปล่อยแล้วปล่อยแล้ว เออ ก็ ไอใช้ที่ฉันตั้งไว้นั่นน่ะ ขวดนั้นเอาฝานึงแล้วก็เกี่ยวไอ้เกี่ยว ฝาเดียวเกี่ยวดำสองเมตร
นี่มาหมดกรงแล้วยังเนี่ย
อ่าแค่นี้แค่นี้ใส่กูโคตรไปช้อนก็ได้
เอกมาหมดกรงยัง
หมดแล้วครับหมดแล้ว เออ หมดแล้วหมาหมดแล้ว
เนี่ยตั้งข้อสงสัยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ต้องวนอยู่อย่างเงี้ยตลอดทุกเที่ยวนะ
นกอื่นฉันปล่อยไม่เคยเจออย่างนี้นะ
เออ เพราะเขาไม่ได้ย้ำมากกว่า
มันขาดความมั่นใจหรือว่ามันน้ำหนักตัวอะไรได้ร่างกายมันจะยังไงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ใช่
เนี่ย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 ผิดสังเกต
เนี่ยมันเสียเสียเที่ยวนี่แหละ
ฉันซ้อมนกไม่เคยเป็นแบบนี้เลย นกที่บ้านเนี่ย โอเคนะครับ